สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิยายคดีฆาตกรรมนะครับเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในนิยายขายดีด้วยนะครับซึ่งเป็นนิยายที่มีชื่อว่าบ้านวิกลคนประหลาดเล่มนี้นะครับเป็นเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะได้มาครอบครองเป็นอย่างมากเพราะว่ามันมีหน้าตาสวยงามน่าอยู่ความเป็นอยู่อะไรดูดีมากๆเลยแต่มันมันติดตรงที่ว่าเมื่อผู้ที่จะมาซื้อบ้านนะครับมาดูแบบแปลนของบ้านหลังนี้เนี่ยกลับพบกับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมีประตูอยู่ตรงนั้นล่ะมีหน้าต่างตรงนี้ล่ะทำไมกำแพงตรงนี้มันมีขึ้นมาหรือแม้กระทั่งว่าทำไมมันถึงมีห้องแปลกๆโผล่ขึ้นมาในบ้านหลังนี้อย่างที่มันไม่ควรจะเป็นนะครับซึ่งพอยิ่งสืบค้นลึกลงไปกลับยิ่งพบกับความแปลกประหลาดมากยิ่งขึ้นและยิ่งเจอกับความลึกลับบางอย่างที่หาคำตอบไม่ได้อย่างที่ไดมอนด์บอกไปนะครับว่าเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะวันนี้นะครับไดมอนด์ก็จะนำมาสปอยให้กับเพื่อนๆฟังเป็น อี พี แรกก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามกันใหม่อย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์สำหรับใครที่ชอบด้วยนะครับแล้วก็ภายในเรื่องที่ไดมอนด์จะเล่านะครับเดี๋ยวไดมอนด์จะขึ้นเป็นพวกภาพเกี่ยวกับแบบแปลนบ้านนะครับที่มันจะมีภายในหนังสือเล่มนี้แหละซึ่งเขาก็จะมีเอ่อเป็นเหมือนแบบแปลนหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะเหมือนประมาณอย่างนี้นะครับขึ้นมาซึ่งไดมอนด์ไม่ต้องการให้มันติดลิขสิทธิ์นะก็เลยวาดขึ้นมาโดยการเลียนแบบอันนี้สวยไม่สวยยังไงก็อย่าว่าน้องเยอะนะครับเพราะว่าอันนี้ก็พยายามจะวาดให้มันใกล้เคียงกับต้นฉบับที่สุดจะได้เวลาที่เล่าไปแล้วก็เพื่อนๆเห็นภาพด้วยนะครับแล้วเรื่องราวใน อี พี แรกนี้เนี่ยจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันในวันนี้ได้เลยนะครับเปิดเรื่องมาใน อี พี วันนี้นะครับตัวเอกของเรื่องนี้เนี่ยเขาจะแทนตัวเองว่านักเขียนหรือว่าชื่อของผู้เขียนคนนี้ก็คืออูเกสึนั่นเองนะครับโดยอูเกสึคนนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าเขาเนี่ยเป็นนักเขียนแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสิ่งลึกลับหรือพูดง่ายๆเนี่ยคือเขาสนใจทางด้านเรื่องราวลึกลับต่างๆนานามากมายทำให้เขาเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับพวกเรื่องผีเรื่องตำนานเรื่องอะไรแปลกๆพวกนี้นี่แหละจนกระทั่งที่ว่าเขานะครับมักจะมีใครก็ตามเนี่ยที่จะไปซื้อบ้านหลังนี้หรือจะไปที่นู่นที่นี่อะไรเกี่ยวกับบ้านต่างๆนานาเนี่ยมักจะมาเรียกให้ตัวอุเกสึนะครับไปช่วยดูให้หน่อยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยดีไหมน่าอยู่ไหมหรือว่ามีสิ่งลึกลับสิ่งอะไรที่มันไม่น่าจะมาอยู่ร่วมกันกับเราหรือเปล่านะครับมาทำการปรึกษาเขาจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับในเดือนกันยายนของปี สองพันสิบเก้า นะครับได้มีชายคนหนึ่งนะที่มีชื่อว่ายานางิโอกะมาปรึกษากับอุเกสึคนนี้นะครับโดยนายยานางิโอกะคนนี้เนี่ยเป็นเซลแมนนะครับที่ต้องการที่จะใฝ่ฝันอยากจะซื้อบ้านหลังหนึ่งขึ้นมาเป็นของตัวเองนะเป็นบ้านหลังแรกของเขา ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะทำให้รู้จักกัน โดยเหตุผลที่นายยานางิโอกะคนนี้นะครับเขาต้องการจะซื้อบ้านเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีลูกคนแรกกับภรรยาของเขานั่นเอง เขาจึงต้องการที่จะลงหลักปักฐานสร้างบ้าน หรือว่าซื้อบ้านขึ้นมาสักหลังหนึ่งสำหรับการสร้างครอบครัวใหม่ของเขานะครับจนกระทั่งเขาได้ไปเจอกับบ้านหลังนึงที่เขาเนี่ยโอ้โหไปดูมาแล้วเนี่ยถูกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่มีลักษณะเป็นสองชั้นนะแล้วก็มีความสะอาดน่าอยู่ ย่านถิ่นที่อยู่เนี่ยก็ดูเป็นย่านที่ดี อยู่ใกล้สถานีรถไฟ บ้านเนี่ยใหม่เนี่ยแบบชนิดที่ว่ายังใหม่มากเลยทั้งที่เป็นบ้านมือสองนะครับ ซึ่งถ้ามันดีขนาดนั้นเนี่ยนายยานางิโอกะคนนี้นะครับจะมาปรึกษากับอูเกสึทำไมถูกไหมเพราะว่าอูเกสึคนนี้อย่างที่บอกไปเขาเชี่ยวชาญด้านสิ่งลึกลับ ถ้าใครมาปรึกษาเนี่ยแสดงว่าจะต้องคาดว่าที่นี่เนี่ยอาจจะมีวิญญาณหรือมีอะไรหรือเปล่าถูกไหมอ่ะทีนี้คือเรื่องมันก็เริ่มตรงนี้แหละที่นายยานางิโอกะเข้ามาปรึกษากับอูเกกับอูเกสึว่าเออผมอ่ะสนใจบ้านหลังนี้มากเลยไปดูมาแล้วชอบมากเลยแต่มันติดอยู่ตรงตรงนึงนะที่เขาไปเจอมานั่นก็คือแบบแปลนของบ้านนั่นเองนะครับซึ่งแบบแปลนของบ้านเนี่ยถ้าดูเผินๆนะครับแบบแปลนชั้นหนึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าดูเป็นบ้านที่ปกติทั่วไปนะไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติเลยมีโรงรถมีห้องน้ำมีโต๊ะห้องกินข้าวมีโซฟามีห้องนอนแขกอยู่ชั้นล่างมีครัวมีห้องเก็บของมีอะไรที่เป็นแบบห้องทั่วๆไปหรือบ้านทั่วๆไปนะครับที่ควรจะมีเพื่อนๆเนี่ยดูจากแบบแปลนนี้แล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติตรงไหนไหมอ่ะลองดูก่อนให้เวลาดูสักห้าวิอ่ะลองมองไป ผ่านไปละห้าวิกลับมานะครับจุดที่ Diamond จะให้เพื่อนๆดูก็คือตรงนี้นะครับที่วงเอาไว้พื้นที่ว่างตรงนี้เนี่ยมันก็คือกำแพงแล้วก็เป็นเหมือนกับห้องเล็กๆห้องหนึ่งแล้วก็มีกำแพงกั้นอีกห้องหนึ่งพูดง่ายๆคือเป็นห้องว่างที่อยู่ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องครัวเห็นไหมครับกำแพงมันอยู่ชิดสองฝั่งเพื่อนๆมองดูแล้วเนี่ยก็จะงงนะว่าเอ๊ะไอพื้นที่บ้านตรงนี้เนี่ยมันมีไว้ทำไมซึ่งมันแปลกมากๆเลยถูกไหมครับมันไม่น่าจะมามีพื้นที่อะไรอย่างนี้ขึ้นมาซึ่งนายยานางิโอกะคนนี้เนี่ยก็ได้สอบถามกับบริษัทขายบ้านแล้วนะครับแต่บริษัทขายบ้านเนี่ยก็ไม่ได้ให้คำตอบกับเขาซึ่งมันก็ไม่มีประตูอีกด้วยนะไอ้ห้องนี้เนี่ยทำให้เปิดเข้าไปดูไม่ได้นายยานางิโอกะคนนี้นะครับก็เลยมาปรึกษากับอุเกสึนะว่าไอ้ห้องนี้เนี่ยคุณคิดว่ามันน่าจะเป็นห้องอะไรกันแน่หรือมันมีอะไรหรือเปล่าตรงพื้นที่ตรงนั้นอูเกสึนะครับก็เลยได้รับปากว่าเดี๋ยวจะช่วยดูให้นะแล้วก็ได้โทรไปหากับคนอีกคนนึงนะก็คือนายคุริฮาระนะครับคนคนนี้เนี่ยเป็นนักออกแบบอสังหาริมทรัพย์หรือพูดง่ายๆคือเป็นเหมือนกับสถาปนิกนะซึ่งตัวของนายคุริฮาระคนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่สถาปนิกอย่างเดียวนะเขาเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านสิ่งลึกลับเหมือนกับอุเกสึเหมือนกันทำให้เขาเนี่ยก็เลยเอ๊ะโทรไปคุยหน่อยซิว่าไอ้พื้นที่ว่างตรงนี้เนี่ยคุณคิดว่ายังไงแล้วก็ได้ทำการส่งแบบแปลนนี้ไปส่งไปให้ดูนะจะได้มาคุยกันรู้เรื่องไม่ต้องไปดูที่สถานที่จริงนะ โดยแบบแปลนนี้เนี่ยนายคุริฮาระคนนี้นะครับก็ได้พูดออกมาเป็นหลายๆประเด็นด้วยกัน ตรงจุดนี้นะครับของพื้นที่ว่างเนี่ยนายคุริฮาระเนี่ยมองว่า ถ้าเป็นฝั่งที่เป็นการใช้งานของห้องนั่งเล่นเนี่ย เห็นไหมครับว่าจะมีรูปสีส้มขึ้นมาที่ไดมอนด์วาดขึ้นมาเนี่ยมันก็คือประตูเปิดเนาะถ้าจะทำเป็นห้องเก็บของทางด้านห้องนั่งเล่นเนี่ยประตูเปิดออกทางด้านห้องนั่งเล่นแล้วก็เข้ามาเก็บของด้านในที่เป็นเนื้อที่ฝั่งห้องครัวหรือถ้าจะเป็นการสลับฝั่งเป็นประตูฝั่งห้องครัวเอาไว้ใช้เก็บของมันก็ไม่มีประตูเขาก็เองก็สงสัยซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่แล้วถ้าไอ้ห้องนี้เนี่ยถามว่ามันจำเป็นจะต้องมีไหมอ่ะเนี่ยรูปที่สามนี่ขึ้นมามันดูเป็นพื้นที่ที่มันกินพื้นที่ถูกไหมครับห้องครัวแทนที่จะได้สร้างขึ้นไปเต็มพื้นที่ทุบไอ้กำแพงชั้นแรกออกแล้วจะได้มีห้องครัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอ่ะถูกไหมมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวเขาก็เลยสงสัยนะว่าเอ๊ะและไอ้ห้องนี้เนี่ยมันก็มีไว้ทำไมเหมือนกันนะคุริฮาระเนี่ยก็เลยได้แต่เดาไปนะครับว่าแสดงว่าตรงนี้เนี่ยเจ้าของคนเก่าเนี่ยน่าต้องจงใจสร้างไว้ทำอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนเลยทีเดียวซึ่งอุเกสึเนี่ยก็เลยได้บอกว่าเอ๊ะแต่ครอบครัวเก่าที่ก่อนจะขายบ้านเนี่ยเขาก็มีสมาชิกแค่พ่อแม่และก็ลูกนะครับอยู่ด้วยกันสามคนเท่านั้นเองซึ่งนายคุริฮาระเนี่ยก็ได้บอกกับอุเกสึไปว่าอ่ะคุณดูแบบแปลนนี้นะคุณว่าไอ้ห้องชั้นล่างเนี่ยมันประหลาดแล้วนะที่มีไอ้พื้นที่เก็บของอันนั้นเดี๋ยวคุณไปดูแบบแปลนชั้นที่สองนะรับรองว่าคุณจะต้องประหลาดใจมากกว่านี้อีกแบบแปลนชั้นที่สองนะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีห้องนอนที่เป็นเหมือนแบบ master bedroom เนาะฝั่งซ้ายสุดที่มีเตียงแล้วมีเตียงเป็นเตียงใหญ่อะพูดง่ายๆแล้วก็มีห้องเด็กอยู่ตรงกลางแล้วฝั่งขวาสุดก็จะเป็นห้องอาบน้ำเนาะแล้วชั้นสองเนี่ยมันประหลาดยังไงอย่างที่นายคุริฮาระบอกนายคุริฮาระเนี่ยก็ได้มาที่ภาพแรกนี้นะครับที่นมอนขึ้นให้ดูนะวงมาตรงนี้ปุ๊บอันนี้คือห้องอะไรไอ้ตรงนี้เนี่ยมันคือประตูเปิดเข้ามาแล้วก็เปิดเข้าไปอีกทีนึงเพื่อที่จะเข้าไปในห้องเด็กคำถามที่นายคุริฮาระสงสัยนะครับคือถ้าพ่อแม่เนี่ยจะเข้าไปหาลูกตัวเองทำไมจะต้องมีประตูสองชั้นเดินเข้าไปให้มันลำบากด้วยถูกไหมครับเพราะว่าห้องเด็กห้องนี้เนี่ยไม่มีประตูเข้าจากด้านนอกนะอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมไอ้สีแดงที่เป็นขีดขีดวงวงอันนี้ขึ้นมาคือประตูนะครับเห็นไหมว่าห้องเด็กอ่ะจะเข้าไปได้ต้องเข้าผ่านในห้อง Master Bedroom นี้เท่านั้นซึ่งจะเข้าไปในห้องเด็กนี้เนี่ยมันดันมีประตูสองชั้นอีกแถมห้องเด็กห้องนี้นะครับยังไม่มีหน้าต่างอีกด้วยซึ่งตามปกติแล้วของคนญี่ปุ่นหรืออาจจะเป็นของคนทุกประเทศเลยก็ว่าได้นะห้องเด็กเนี่ยควรจะมีหน้าต่างเพื่อให้แสงเข้าแล้วก็เปิดให้ลมพัดลมโกรกอะไรอย่างนี้นะที่มันผิดปกติจะมาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคนในบ้านไม่ชอบแสงแดดก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าทุกคนเห็นไหมครับไอ้ตรงที่เป็นเส้นประสีแดงที่น้ำมันจึ๊ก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 เอาไว้ให้ตามบ้านเนี่ยเห็นไหมมันคือหน้าต่างนะครับเห็นไหมว่าห้องสไตล์ตะวันตกก็จะมีหน้าต่างสองบานถูกไหมครับด้านบนกับด้านซ้ายห้องนอน Master Bedroom เนี่ยตรงบริเวณเตียงที่พ่อแม่นอนนะครับก็มีทั้งซ้ายและก็หัวนอนอ่ะแม้กระทั่งห้อง shower ก็ยังมีอีกนะครับเป็นหน้าต่างแต่ภายในห้องเด็กเนี่ยถูกสร้างเป็นกรอบเอาไว้ตรงกลางแถมอีกเรื่องนึงที่คุริฮาระเขาสนใจเนี่ยก็คือว่า ห้องน้ำห้องเล็กนะครับเนี่ยรูปเนี้ยที่ขึ้นให้ดูเป็นห้องที่สามารถเข้าได้เฉพาะจากในห้องเด็กเท่านั้นแถมยังไม่มีหน้าต่างเหมือนไม่อยากให้ใครนะครับมองเข้ามาเห็นในนั้นซึ่งนายคุริฮาระเนี่ยก็ได้พยายามที่จะสโคปเรื่องราวที่เขาสรุปในหัวเกี่ยวกับห้องเด็กห้องนี้หรือห้องของลูกบ้านนี้นะครับขึ้นมาว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่างแถมห้องน้ำเนี่ยยังถูกสร้างแยกเดี่ยวเอาไว้อย่างผิดปกติและที่สำคัญนะครับประตูเนี่ยมีสองชั้นเหมือนต้องการที่จะสร้างแยกขึ้นมาเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างซึ่งห้องนี้นะครับหรือห้องเด็กนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าดูไปดูมาแล้วมันเหมือนกับห้องขังนะครับทุกคนดูตามแบบแปลนที่มันขึ้นเห็นไหมว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วมันไม่มีประตูเข้าออกไม่มีหน้าต่างให้คนข้างนอกสามารถมองเห็นเด็กที่อยู่ภายในห้องได้แถมยังต้องมีประตูสองชั้นเหมือนต้องการจะป้องกันอะไรไว้สักอย่างไม่ให้เด็กคนนี้ออกมามันผิดปกติเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะแล้วไอ้เรื่องที่ว่าห้องเด็กห้องนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นห้องขังมันไม่ได้ผิดปกติเพียงเท่านั้นนะแต่ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าห้องอาบน้ำของชั้นสองนี้เนี่ยมีสองห้องอ่ะตามแบบแปลนนี้เลยนะครับห้อง shower ห้อง shower คืออาบน้ำแบบฝักบัวปุ๊บข้างบนนี้เห็นไหมครับไปทางขวาสุดของแบบแปลนเนี่ยมีห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำก็เป็นอ่างถึงแม้ว่ามันจะอาบคนละชนิดก็จริงแต่ทำไมถึงไม่เอาอยู่ในห้องเดียวกันเพื่อนๆเคยถ้าเคยไปญี่ปุ่นหรืออะไรพวกนี้เพื่อนๆจะพอเข้าใจนะว่าหรือไม่ต้องญี่ปุ่นก็ได้อ่ะเราไปเที่ยวโรงแรมตามต่างจังหวัดเนี่ยอ่างอาบน้ำอยู่ตรงกลางถูกไหมครับแล้วก็จะมี shower อยู่ข้างบนไปเลยเพื่อประหยัดพื้นที่เพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาประหยัดพื้นที่กันจะตายดังนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เขาเนี่ยสนใจเป็นอย่างมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นห้อง shower ถึงห้องอาบน้ำถึงอยู่แยกกันสุดท้ายแล้วเนี่ยนายคุริฮาระก็เลยบอกกับอูเกสึไปว่าไปบอกกับนายยานางิโอกะเถอะว่าอย่าซื้อเลยบ้านหลังเนี้ยมันมีความผิดปกติเพราะเขาเนี่ยสงสัยเป็นอย่างมากเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรแน่ๆเจ้าของคนเก่ามันจะต้องทำอะไรไว้กับบ้านนี้แน่นอนเลยเขาเลยบอกว่าไปปฏิเสธเถอะไปห้ามเขาเถอะอย่าให้เขาซื้อเลย นายอุเกสึนะครับด้วยความที่ว่า อ่ะไม่รู้จะไปเอ่ยปากพูดยังไงกับยานางิโอกะนะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะไปพูดได้ยังไงว่าไอ้บ้านหลังนี้ห้องเด็กเป็นเหมือนห้องขังหรืออะไรพวกนี้มันอาจจะฟังดูเพ้อเจ้อไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่า เขาก็เลยในระหว่างนั้นนะครับไปเอาแบบแปลนชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเนี่ยตามที่น้ำมันขึ้นนะเห็นไหมว่าที่น้ำมันวงสีเหลืองรูปแรกที่อยู่ชั้นบนนะครับไอ้ตรงนั้นก็คือพื้นที่ว่างที่อยู่ชั้นหนึ่งส่วนที่น้ำมันวงลงมาชั้นที่สองเนี่ยบริเวณชั้นวางของยาวไปจนถึงห้องอาบน้ำเนี่ยคือพอเขาเอาสองชั้นนี้มาวางทับกันปรากฏว่ามันซ้อนทับกันพอดี นั่นก็แปลว่าไอ้ห้องว่างที่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับมันมีความเป็นไปได้ว่าหรือ ห้องเด็กตรงจุดที่เป็นชั้นวางของที่น้ำมันวงเอาไว้ในรูปแรกนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางเชื่อมลงมาด้านล่างตรงพื้นที่ว่างของชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็เดินมาเพื่อที่จะขึ้นไปในห้องอาบน้ำที่มันเชื่อมกันพอดีเพราะว่าตามอันนี้เนี่ยมันดูเป็นเหมือนกับอุโมงค์เลยนะว่าห้องเด็กสมมุติว่าเด็กเนี่ยอยากจะไปอาบน้ำก็คือไม่ต้องเดินออกมาจากห้องตัวเองนะเพียงแค่เดินแบบเหมือนสเต็ปลงไปชั้นที่เป็นห้องที่ว่างระหว่างห้องครัวห้องนั่งเล่นที่เราสงสัยกันใช่ไหมว่าห้องอันนั้นคืออะไรบางทีมันอาจจะเป็นอุโมงค์เพื่อที่จะเข้าไปในห้องอาบน้ำก็ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอุเกสึก็เลยรีบโทรไปคุยกับคูริฮาระใหม่นะครับแล้วปรากฏว่านายคูริฮาระเนี่ยก็ซื้อไอเดียนี้นะแล้วก็พูดประมาณว่าเออเขาก็เห็นด้วยเหมือนกันนะถึงแม้ว่ามันจะบังเอิญจนผิดปกติก็ตามซึ่งเขาก็บอกว่าเขาอ่ะมีอีกความคิดหนึ่งนะที่เขาสงสัยอยู่เหมือนกันคือสมาชิกของบ้านมีสามคนถูกไหมครับพ่อแม่ลูกแล้วทำไมห้องนอนเนี่ยชั้นสองก็มีสองห้องแล้วก็คือห้องพ่อแม่เป็น master bedroom ก็นอนได้สองคนถูกไหมครับแล้วก็ห้องลูกก็ครบแล้ว แล้วทำไมชั้นล่างถึงมีห้องนอน ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะเป็นห้องนอนของแขกถูกไหมครับซึ่งนายคูริฮาระเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าเขาเนี่ยพอจะปะติดปะต่อเรื่องราวที่เขาคิดในหัวขึ้นมาได้แล้วคือทำตัวเหมือนประมาณว่าตัวเองเป็นนักสืบเลยนะแล้วก็บอกว่าเรื่องแรกห้องเด็กหรือว่าห้องลูกของบ้านหลังนี้เนี่ยที่ดูเป็นเหมือนกับห้องขังเรื่องที่สองคือพื้นที่ว่างด้านล่างที่พอเอามาซ้อนทับกับชั้นสองแล้วดูเป็นเหมือนกับอุโมงค์ลับที่เดินจากห้องเด็กไปยังห้องอาบน้ำโดยที่ไม่ต้องให้ใครเห็นเรื่องที่สามห้องสำหรับแขกที่จะมาบ้านนี้อยู่เสมอ นายคูริฮาระเนี่ยบอกว่าจากสามข้อนี้เองแหละที่เขาเนี่ยสันนิษฐานขึ้นมาและเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยคิดแล้วว่าโอ้โหคือมันถือได้ว่าโคตรจะเหลือเชื่อเลยซึ่งถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่านายคูริฮาระคนนี้เนี่ยเขาปฏิปต่อเรื่องอะไรขึ้นมาในหัวเนี่ยต้องรอฟังใน อี พี หน้านะเพราะว่าไดมอนด์บอกได้เลยว่าสิ่งที่นายคูริฮาระเนี่ยสันนิษฐานออกมานะถือได้ว่าโอ้โห คือแบบคิดได้ยังไงแล้วต้องบอกว่ามันมีเค้าโครงเป็นไปได้จริงด้วยนะครับและมันก็จะมีเรื่องราวต่อจากนี้ที่เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆเลยนะหลังจากที่เริ่มที่จะปฏิปต่อเรื่องราวอะไรต่างๆได้โดยนายอุเกสึและคูริฮาระนะครับเราจะต้องไปฟังกันต่อใน อี พี หน้าเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยใครที่ฟังใน Facebook นะครับแล้วชอบก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ต่อให้กับเพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับแล้วที่สำคัญใครเข้ามาฟังกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องของ Diamond ไว้ด้วยแล้วก็ติดตามเพจลึกลับจับมาเล่าใน Facebook ไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปกดปุ่มกระดิ่งไว้เลยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ อี พี ถัดไปเด้งปุ๊บเพื่อนๆจะได้กดเข้าไปฟังปั๊บในทันทีเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย Diamond ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ